ไปต่อผู้ชายอะไรเงี้ยว่าเธอคือคนที่สำคัญสำหรับเรานะ คอนเทนต์นี่หาดีไม่ได้เลย คอนเทนต์อะไรเนี่ยจีบผู้ชายแบบขยับมาใกล้ๆกัน
One.
I'm falling, I'm falling, I'm falling. Baby 就让我来对你说明。 I promise, promise, I promise. 我忘不掉你，我忘不掉你。สวัสดีกลับมากับช่อง Juny JomKan เราซื้อจูนี่นะคะ ก็พร้อมที่จะมาแนะนำเพลงให้ทุกคนฟังค่ะ แต่ว่าวันนี้เพลงที่จูจะมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเพลงน่ารักใสๆนะคะ เป็นเพลงที่เหมาะกับคนที่กำลังแบบมีความรักนะคะ ซึ่งในหัวข้อคลิปแบบนี้เนี่ยจูจะมาคนเดียวแบบโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นจูมีคู่มาด้วยนะคะผมนั่นคือกีตาร์ของเราเองว่ะ เราขอเชิญเจ้าของกีตาร์มาด้วยนะครับผมมาเลย เรามาแนะนำตัวก่อนนะคะชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ ชื่อเบ้นซ์เซ็งเป็ดนะครับ จากช่องเบ้นซ์เซ็งเป็ด
ชื่อเบนซ์เซ็งเป็ดนั่นคือชื่อเธอเหรอเซ็งเป็ดอ่ะเป็นน้องเบนซ์นะคะ ซึ่งก็เพิ่งจะเปิดช่องได้ไม่นานนี้ แล้วในช่องเขาเนี่ยก็จะร้องเพลงจีนอยู่แล้วใช่ไหมเขาร้องเพลงเพราะมากแล้วก็ดีดกีตาร์ได้สุดยอดมากนะคะ
โอ้จริงเหรอ
จูนี่รับบทเป็นเป็นเหล่าซือจูนะคะ ส่วนเบนซ์ก็เป็นเหล่าซือเบนซ์ไปด้วยแล้วกันเนาะเรามีเหล่าซือสองคนนะคะ วันนี้เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> อ่ะงั้นเรามาเข้าสู่หัวข้อของเราในวันนี้เลยดีกว่า เพลงแรกของเราก็คือเพลงชิงหยิงลี่นะคะ เป็นเพลงที่น่ารักมากๆค่ะ
ซีนินลี่นะครับ ก็แปลตรงตัวก็คือกฎแรงดึงดูดของ
อ๋อหัวใจ
หัวใจนะครับ
ซึ่งมันคืออะไรเนี่ยจูก็ยังไม่รู้เลย เออมันก็คือเกี่ยวกับความรักของคนที่เพิ่งเริ่มต้นเนาะอาจจะแบบเพิ่งแบบคบหากันอะไรเงี้ยอยากจะบอกเธอว่าอยากอยู่กับเธอตลอดไปอะไรทำนองนี้นะคะไม่พูดอะไรมากแล้วเรามาลองฟังกันดีกว่าเพลงมันน่าฟังแค่ไหน
เอา one
想着是吸引力的定律，找到你想对你说在一起，我和你找你慢慢靠近，想和你去南极，想和你看流星，奇怪我怎么还能谈到和你老去？吸引力的主意，让我可以对你说我爱你，这甜蜜幸福的快窒息。来收藏我的心，倾听我的声音，我跟着你的脚印倒数十三二一，ต่อไปกับเพลงชิงหยิงลี่นะครับ ในนี้เนี่ยเราก็อยากจะมีศัพท์แนะนำมาให้กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่เอาไปแบบจีบผู้ชายนะคะ ที่เราอยากจะแนะนำก็มีคำว่าเข้าจิ้งอืมเข้าจิ้งแปลว่า ใกล้ชิด
ใกล้ชิด
เออใกล้ชิดแบบขยับมันใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะเถียนมี่นะคะ ซึ่งในนี้เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วนะคะ จากเพลงเทียนมี่มีนั่นแหละเอออาจจะไม่รู้นะคะว่าความหมายมันคืออะไร มันก็คือแปลว่าหวานฉ่ำนะคะ เอามาใช้กับความรักได้คือความรักเราหวานอะไรอย่างงี้มาเพลงที่สองของเรานะคะ ผมเป็นเพลงเฉาจู่วัวค่ะ แปลว่าอะไรนะคะผม
รักยิ้มครับ
นี่หาคนที่มีรักยิ้มมาด้วยอ่ะเรามาเริ่มร้องกันเลยดีกว่า
เอา one two
小酒窝长睫毛，是你最美的记号。我每天睡不着，想念你的微笑。你不知道你对我多么重要，有了你，生命完整的刚好。小酒窝长睫毛，迷人的无可救药。
我烦满了步调，感觉像是喝醉了。
终于找到心有灵犀的美好，一辈子暖暖的好，我永远爱你到老。เพี้ยนจังเลย ทุกคนต้องไปฟังแบบเต็มนะคะ แบบเรานี่คือแบบเพิ่งซ้อมกันเองนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นมันจะอาจจะแบบจูนะคะ จูอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะคะ ให้อภัยกันด้วยอ่ะเรามาคุยกันดีกว่านะคะ เพลงนี้มีความหมายว่ายังไง คือในนี้เนี่ยเขาเหมือนเป็นการอธิบายนะคะ ว่าแบบเออผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีรักยิ้มแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะไรประมาณนี้เจียววัวอืมเจียววัวแปลว่ารักยิ้มนะคะเฉาเจียววัวเนี่ยมันก็แบบรักยิ้มเล็กๆน้อยๆของเธออย่างเงี้ยสามารถเอาไปแบบไปหยอดผู้ชายได้นะคะสำหรับผู้ชายที่แบบมีรักยิ้มเหมือนเบนซ์อ่าเฉาเจียววัวคำต่อไปของเรานะคะผมก็คือคำว่าจงเย่าค่ะ
酒窝
มันแปลว่าสำคัญ
เธอเป็นคนที่สำคัญ
ใช่ไปต่อผู้ชายอะไรเงี้ยว่าเธอคือคนที่สำคัญสำหรับเรานะ เธอเป็นคนที่จงเย่าสำหรับเรานะ อะไรอย่างนี้ คอนเทนต์นี่หาดีไม่ได้ คอนเทนต์อะไรเนี่ยจีบผู้ชาย เพลงที่สามของเรานะคะผมชื่อเพลงว่า
有点甜。
有点甜ความหมายเพลงก็แปลว่าหวานเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเพลงไม่หวานเล็กน้อยเลยหวานมากๆเลยค่ะ
哦，one two three。
是你让我看见干枯沙漠开出花一朵，
是你让我想要每天为你写一首情歌，
用最浪漫的副歌，
是你轻轻的附和，
也是坚定着我们的选择。是你让我的时间从那刻变成粉红色，
是你让我的生活从此都只有你配合，
爱要精心来雕刻，
用你开来记录。
用心刻画出幸福的风格。
Five。
用时间哎哎去实验，爱情有点甜，这心愿不会变，爱情有点甜。呜啊，ชอบเพลงนี้น่ารักมากๆเพลงนี้มีศัพท์อะไรที่อยากจะแนะนำบ้างนะ
อืม 浪漫
อู้ใช่ละมันแปลว่าอะไรครับผม
romantic ครับ
อ่าเพลงต่อไปของเรานะครับผม ก็คือเพลง只对你有感觉
只对你有感觉。微笑再美再甜，不是你的都不特别。
眼泪再苦再咸，有你安慰又是晴天。
靠得再近再贴，少了拥抱就算太远。
全世界只对你有感觉。
玩得再疯再野，你瞪一眼我就收
马路再宽再远，只要你牵就很安全。
我有多乖又念温柔体贴却不敷衍。
我只对你有感觉。เออ มีศัพท์อะไรหวานๆที่เราอยากจะมาแนะนำกับทุกคน เมื่อวานเหมือนไม่ได้คุยเรื่องนี้ เรื่องไปแล้วแบบไม่มี
คุยแต่ไม่มีสาระ
温柔แล้วกันนะคะแปลว่าอ่อนโยนอบอุ่นนะคะ
温柔
เอาไว้แบบว่าบ่งบอกว่าคนคนหนึ่งเขานิสัยยังไง เราก็สามารถบอกเขาเป็นคนที่温柔นะคะ คือเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน
อืม คำนี้คำนี้ฟูเหยียนไม่ค่อยมีคนรู้จักคำนี้
อ๋อเออไม่ค่อยรู้ใช่ใช่ใช่ฟูเหยียนแปลว่ายังไงนะคะ
แบบเฟกอะครับ
ใช่ใช่ก็คือแบบว่าไม่ค่อยใส่ใจ อืมไม่ได้แปลว่า fake แต่คือแปลว่าไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่
อ๋อ
มาเพลงสุดท้ายของเรานะคะผม
全部都是你
都是你นี่คือ全部都是你คือทั้งหมดอ่ะก็คือเธอคนเดียวเลย คือโลกทั้งใบฉันก็คือเธอคนเดียว
就
Falling, I'm falling, I'm falling. Baby, 就让我的对你说明。I promise, promise, promise，我忘不掉你，我忘不掉你，我的眼里都是你，甜甜蜜蜜，you know what I mean。都说我喜欢你，我们一起牵手去旅行。Baby，我的眼里都是，心里都是，全部都是你。Baby，我的眼里都是，心里都是，全部都是你。Baby，我的眼里都是，心里都是，全部都是你。ในนี้มีศัพท์อะไรที่เราอยากจะมาแนะนำกับทุกคนบ้าง อืม牵手นะคะก็คือจับมือใช่
จับมือ
โอเค เพลงนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แต่เป็นเพลงที่น่าฟังมากๆนะคะ เป็นเพลงที่แบบผสมแรปนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ชอบเพลงแรปนะคะ ก็สามารถไปฟังเพลงนี้ได้นะคะ全部都是你ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะ ผมคลิปที่มาแนะนำเพลงจีนให้ฟังนะคะ ผมกับน้องเบนนะคะจากช่องเบน
เซ็งเป็ด
ยังไงแล้วนะคะ ผมใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นแล้วก็ช่อง
เบนเซ็งเป็ดนะครับ
เย้ ลืมช่องเลย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะผม บ๊ายบาย มาตบกล้อง